ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณประตูท่าแพนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพาเดินชมบรรยากาศช่วงเย็นนะ เนี่ยเขาจะมีบรรยากาศแบบ ชิลๆเลย สวยมากเลยด้านหลังอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนราชดำเนินนะครับ อยู่ ใกล้ๆกับประตูท่าแพนั่นเอง อ๋อ ดูนะ เนี่ยมีแบบว่าร้านแบบชาร้านอะไรเงี้ย เนี่ยที่พามาเดินเพราะว่าตรงนี้วิวมันสวยนะ เหมือนแบบเดินไปแล้วก็เห็นพระอาทิตย์ตกไปด้วยนะทุกคนเนี่ยวิวดีมากเลย ยังมีเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบ community เล็กๆอย่างเงี้ยนะ at ราชดำเนินนะครับ นี่ at ราชดำเนินมีแบบ ข้าวมีขนมมีอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าใครแบบว่าอยากกินมีชาบู อันนี้แบบ บรรยากาศนะ บรรยากาศตอนช่วงหกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้หกโมงเย็นนะ พามาเดินเล่น โอ้ ชิลมากนี่ ใครจะไปที่ไหนก็สามารถที่จะ เอ่อโบกรถไปได้นะ เนี่ย อันนี้คือถ้าตรงเนี้ย วันอาทิตย์เนี่ยจะเป็น โซนไว้ขายของนะ เป็นแบบตลาด ถนนคนเดินท่าแพนะครับ หรือว่าถนนคนเดินเชียงใหม่นั่นเองก็ ขายของยาวไปแล้วก็เยอะมากตรงเนี้ย เดี๋ยวลองเดิน พาทุกคนเดินชม คือเห็นวิวมันสวยดี ก็เลย <laughs> เห็นวิวแบบบรรยากาศมันน่าเดินเนี่ยแบบเย็นๆสบายๆ อันนี้วัดหมื่นล้านนะครับ วัดหมื่นล้านถนนราชดำเนิน เมืองเชียงใหม่นะฮะ แต่ว่า เฮ้ยเขาเข้าทางไหน ไม่น่าจะเข้าทางนี้หรอก มันมันมืดแล้ว วัดน่าจะปิดแล้ว มันมืดแล้วมันหกโมงเย็นแล้ว อู้อู้ ชิลมาก ดูนะ บรรยากาศดีมากเลย ถ้าเดินออกมาทางนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วแหละทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นแบบ ในตัวเมืองอะนะ มันก็จะมีแบบเป็นจุดไฮไลท์หลักๆก็คือตรงท่าแพ อะไรเงี้ย ที่มันจะ ชิลๆหน่อย บรรยากาศ สวยๆหน่อยอะไรเงี้ย โอ้แต่ว่า รถก็ไม่เยอะนะเนี่ย ตรงนี้สวย ถนน ถนนราชดำเนินนะครับ มีโรงแรมมีอะไรอย่างนี้ด้วย โอ้ <laughs> อันนี้คือ ถนนราชดำเนินซอยสี่ โอ้คืนวันอาทิตย์นี่คือแน่นไปด้วยผู้คน มาเดินแบบช้อปปิ้ง อ่ะเดินดู เคลฟ ร้านเคลฟ อันนี้วัดวัดพันอ้นนะครับ นี่ด้านในวัดพันอ้นอู้สวยนะเห็นนะ เป็นแบบสีเหลืองอร่าม ฮะ ไปเดินต่อ คือ <laughs> เรามาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็เดินเดินไปเดินมาเดินทั่วเมืองเชียงใหม่แล้วเนี่ย วัดพันอ้น ฝั่งด้านนั้นวัดสำเภานะครับวัดเยอะ คือถ้าจะให้แบบ ถ่ายวัดทุกวัดเนี่ย น่าจะ น่าจะแบบเยอะมากอ่ะ นี่วัดสำเภา อืม มันเย็นแล้วด้วย เรา กลางวันเราก็ไปทำนู่นทำนี่ เราก็ไม่ค่อยได้แบบ มาวัดเท่าไหร่อาจจะมาวัด บ้างเล็กๆน้อยๆนะ พยายามเดี๋ยวพยายามแบบ ถ้าผ่านวัดอะไรก็เดี๋ยวจะพยายามถ่ายเข้าไปถ่ายวัด เยอะๆ เนี่ยเมื่อวานแบบ เมื่อวัน ที่เป็นวันอาทิตย์อะนะ ตรงนี้ขายของแบบเยอะมาก นะปะเดี๋ยวเรา ข้ามถนนตรงทางม้าลายเพื่อที่จะไปอุ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะ อืม ตรงนี้ก็จะเริ่มไม่เห็นวิว วิวพระอาทิตย์ละ <laughs> เริ่มไม่ค่อยมีละ อ่ะตอนนี้ก็ถนน อ๋อวัดสำเภา ถนนราชดำเนินนะครับ ตรงนู้นมันจะมีอะไรอีกนะ เหมือนจะไม่ค่อยมีแล้วนะวิวไปเดี๋ยวเราลองเดินลองเดินอ้อมไปฝั่งด้านนู้นดีกว่า สวยดี ไป ไปเดี๋ยวเรา ข้ามไปฝั่งด้านนี้กัน ก็คือ คนก็เยอะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาก็เช่ามอเตอร์ไซค์ขับกันนะทุกคน เช่ามอเตอร์ไซค์แบบชิลมากแต่อันนี้คือที่เรายัง วันนี้วันนี้เราไม่ได้เช่านะ <laughs> วันนี้เราก็แบบอยู่บ้านอยู่ห้องพักผ่อนแล้วก็ช่วงเย็นก็ออกมา เดินเล่นนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องออกไปต่างจังออกออกไปต่างอำเภอก็เลยวันนี้พักผ่อน นู่น ไปเดี๋ยวลองเดินดู อ๋อ โอ้ยอันนี้แบบโรงแรมนะครับ สวยดี ถนนราชดำเนิน <laughs> ถามว่า ถามว่ามีอะไรไหมว่าเดินเป็นคลิปแบบพาเดินชม ชมเมืองเชียงใหม่เท่านั้นเองนะครับ เดินเล่นขำๆเนาะ เผื่อว่า ใครว่างๆ <laughs> ก็มานั่งแบบนั่งฆ่าเวลา เปิดฆ่าเวลาไปแล้วกัน บ้านไม้อาหารตามสั่งขนมจีนน้ำเงี้ยว อ๋อ มาเชียงใหม่นี่คือต้องขนมจีนน้ำเงี้ยวกับข้าวซอยนะต้องต้องจัดนะ อันนี้อะไรอ่ะ วัดอุโมงค์มหาเถรจันทร์เนาะ เมืองเชียงใหม่ ดูวิวเฮ้ยอันนี้ก็เป็นคาเฟ่นะแต่ว่า น่าจะปิดปะ เฮ้ยนี่วัดอะไรวัดคืออยู่ตรงกันข้ามเลยวัดอุโมงค์มหาเถรจันทร์ อยู่ด้านซ้ายมือ อุ้ยสวยมาก โอ้ พระสวยมาก ดูนะทุกคน อุ้ย สวยมาก ด้านใน โอ้มีแบบว่าแบบโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะ วัดไปเดี๋ยวเราไป ด้านนี้กัน ตอนนี้หกโมงเย็นละวัดเริ่มปิดละ วัด วัดบ้านปิงอ่ามีแบบ เจดีย์อย่างนี้สูงๆ คือเดินไปไหนก็เจอวัดอะ <laughs> เดินเดินหลับตาไปก็เจอวัดหมดเลยเพราะว่าที่เชียงใหม่หรือว่าที่ประเทศไทยเราเนี่ยวัดเยอะ เพราะว่าคนก็ นับถือ พระพุทธศาสนาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เลย มีวัดจำนวนเยอะ เหมือนโคราชเลยโคราชก็วัดเยอะ เราอยู่โคราชนี่โหโห เดินไปแป๊บนึงเจอวัดเข้าวัดไหว้พระไหว้พระ คือ <laughs> กว่าจะ กว่าจะไปได้แต่ละจุด เพราะว่าวัดเยอะแล้วก็ต้องเข้าวัดทุกวัดเนี่ยแล้วก็เข้าวัดไหว้พระ สรุป หมดเวลาทั้งวัน อันนี้เดินออกมา ร้านคอฟฟี่ แม่ร้านกาแฟน่ารักอ่ะ ร้านแบบกาแฟน่ารักน่ารักอ่ะเยอะมากแล้ว เชียงใหม่ก็เป็นจังหวัดที่มีร้านกาแฟพวกร้านคาเฟ่อะไรเยอะมาก เยอะจริง โอ้ยเดี๋ยว ไว้วันถัดๆไปเดี๋ยวให้เรากลับออกมาจาก ให้เรากลับมาจากต่างอำเภอก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับเล่นแต่ว่าก็จะไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย คือในนี้ก็ไปมาหมดแล้วอะ <laughs> นี่โอ้โหลองเดินไปนู้นดูไหม คือที่สำคัญนะไม่รู้นะว่าตอนเนี้ย เดินออกไปถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ตอนนี้อยู่ถนนอะไรแล้วเนี่ย แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ ถ้าสมมติว่า เดินไปแล้วก็หลงก็ <laughs> ถ้าหลงก็เราก็ค่อยนั่งรถแดงกลับ ไม่หลงหรอก Google Map ก็มีเนาะกลัวอะไร ถ้าเราไปไหนไม่ได้ หรือเรากลับไม่ได้ก็ กลัวอะไร ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลย <laughs> จ้างรถพากลับเลย <laughs> อันนี้คือแบบ มีโซนนี้เป็นโซนร้านอาหารอะไรนู่นตรงนู้นอ่ะเหมือนมันมีอะไรอยู่ <laughs> ดูลุ้นเนาะ ดูตื่นเต้น โอ้แต่ซอยนี้รู้สึกว่าจะไม่มีรถแดงผ่านนะ เพราะมันเป็นแบบซอยบ้านคนหรือเปล่าทุกคน อ๋อใช่จริง เป็นซอยบ้านคน น่าจะไม่มีรถแดงหรืออะไรผ่าน เรา ย้อนกลับไปทางซ้ายดีกว่าที่เราเดินมา เป็นถนนสายหลัก <laughs> นี่คือ ไม่ได้ใช้กล้องแบบ สำหรับการถ่ายคลิปโดยตรงนะ ลองใช้มือถือถ่ายนะครับ อยากรู้ว่า ถ่ายมือถือแล้วมันจะเป็นยังไง ลองเทสดู อู้ นี่ เนี่ยเห็นไหม มันแบบ ซอยไหนที่ ฮิตๆหน่อยรถแดงก็เยอะ ซอยไหนไม่ไม่ค่อยฮิต รถแดงก็ไม่ค่อยมี อืม นี่เห็นไหม รถแดงเขาจะมาตลอดเวลาวิ่งเรื่อยๆชาวต่างชาติก็ ส่วนมากชาวต่างชาติเขาก็ไม่ค่อยขึ้นรถแดงนะทุกคน ที่เราสังเกตนะนะ ชาวต่างชาติจะเดินนะ เป็น ถ้าแบบ เวลาเราไปเห็นฝรั่งอะ อย่างบางทีดอยสุเทพฝรั่งก็เดินขึ้นนะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แบบ อือก็เจ๋งพอตัวอยู่นะ เดินขึ้นปั่นจักรยานขึ้นอย่างเงี้ย คือเราเรา แค่ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นเราก็เหนื่อยแล้วนะ เขาเดินขึ้นเขาแบบวิ่งขึ้นปั่นจักรยานขึ้นกันอย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดมาก รถแดงผ่านหน้าไปแล้ว เนี่ยถ้าเราจะเป็นต่างชาตินะเราก็ต้องเดิน <laughs> เดินไปเรื่อยๆเดินวนไป เดี๋ยวลองดูก่อนว่าแบบมีอะไรโอ้ร้านนี้สวยจัง เป็นร้านข้าวนะเบอร์เกอร์ ร้านอาหาร เราไปอยู่ตรงเนี้ย ยงตรงถนน ถนนหนึ่ง ถนนแห่งหนึ่ง ตรงนั้นคือแบบ โอ้โห ผับบาร์ ร้านนวดเยอะมาก เยอะไม่ไหว <laughs> คือเดินออกมาปุ๊บ โอ้โห เรานึกว่า เรานึกว่าเราไปเที่ยวภาคตะวันออก <laughs> คือแบบว่าทำไมเยอะขนาดนี้ แต่ก็ดีแล้วนะที่แบบว่าบรรยากาศมันคึกครื้นมากแสดงว่าพอแบบร้านเยอะๆมีการเปิดเยอะๆแสดงว่านักท่องเที่ยวเยอะขึ้นใช่ไหมพอนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นนะก็คือเศรษฐกิจดีขึ้น เศรษฐกิจดีคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส หน้าตาไม่หมองคล้ำ <laughs> มีเงินมีทองใช้กัน ทางเข้าวัดอุดมผล อ๋อแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าแล้วในวัดอ่ะ มันมืดแล้วเฮ้ยอันนี้ก็ร้านอะไรไม่รู้ อืมอ๋อไวน์ไขไวน์เนี่ยเราก็ <laughs> เดินมาทะลุที่จะแบบไปทางไอเนี้ยแล้ว ไปทางประประตูท่าแพเย่เย่เดินเล่นถนนราชดำเนินนะครับจากเอ่อด้านหลังท่าประตูท่าแพนะครับ แล้วก็เดินวนรอบออกมาที่ถนนใหญ่อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็วัดเหมือนกัน วัดดอกเอื้องวัดดอกเอื้อง วัดเยอะมาก <laughs> วัดดอกเอื้อง อ๋อ อันนี้เราอ๋อเคยมาแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าจะเคยมาหมดเลยนะ <laughs> เพราะว่ามาหลายรอบ แล้วก็เดินไหว้พระกันแบบสองสามครั้งแล้วอะก็คือ ก็น่าจะมากันทุกวัดแล้วอะเนี่ยเมื่อคืนก็ตรงเนี้ยเขาแบบเมื่อคืนนี้หุ่นแน่นมากเลยตรงเนี้ยเพราะขายของขายตลาดอะไรเงี้ย นี่ถึงแล้ว ถ้าเลี้ยวขวาไปนี่ก็เป็นประตูท่าแพแล้ว ใกล้ๆนะครับ ถ้าใครบอกว่า อยากมาเดินมาเดินดูบรรยากาศอะไรเงี้ยก็มาที่นี่ได้เลยนี่ถนน อ๋อเมื่อกี้ถนนราชดำเนินใช่ไหมตอนนี้มาถึงเราเดินอยู่ที่ถนนราชวิถี เอ้า เอาอยู่อันนี้แล้วเนี่ย อยู่กรุงเทพแล้วอยู่ถนนราชวิถีแล้ว <laughs> อ๋อ ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวซันก็จะเดินทางกลับที่พักละ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะครับ ว่าจะพาไปเดินซอกแซกที่ไหนนะครับ